สวัสดีค่ะ มาเจอกับไออีกครั้งนะคะ วันนี้แต่งตัวพร้อมออกเดินทางเลยค่ะ นั่นก็คือเราจะไปเดินสวนสาธารณะกัน ซึ่งวันนี้นะคะ ไอว่าจะไปปั่นจักรยานช่วงเย็นกันค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด ซึ่งณเวลานี้คือห้าโมงเย็นแดดเปรี้ยงมาก มาถึงก็รีบเดินเจ้าอ้าวอ้าวเลยค่ะ เพราะว่ามันร้อนมากจริงๆนะคะ ถึงแล้วค่ะ คารังริเวอร์ไซด์พาร์คนะคะ ก็มาเช่าจักรยานเจ้าเด่นเจ้าดีสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็เริ่มการเดินทางได้เลยค่ะ วันนี้จุดประสงค์ของไอคืออยู่ห้องแล้วเบื่อมากนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ ไอก็เลยกะว่าออกมาปั่นจักรยานเล่นนะคะ แล้วก็นี่ที่ stadium เขาก็ตกแต่งด้วยธงชาตินะคะ และนี่ค่ะ น้องเดินมาดิฉันกลัวมาก กลัวจะกระโดดขึ้นไหล่ แต่ว่าเราก็จอดจักรยานให้น้องเดินผ่านไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นจักรยานต่อไปเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะไป เอ็ม บี เอส เลยนะคะ แวะซื้อน้ำเล็กน้อย แล้วก็ระหว่างทางเห็นนี่เลยค่ะ เขากำลังซ้อมนะคะ เอ่อ วันชาติของสิงคโปร์ ซึ่งวันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่นะคะ ก็จะมีคนปูเสื่อนั่งรอกันมากเลย นี่ก็ท้องฟ้าสวยมาก และนี่ค่ะ คนก็ยืนรอกันบนสะพานเลยนะคะ ดูการซ้อมครั้งนี้นะคะ เพราะว่าปีนี้ก็คงจะยิ่งใหญ่อลังการน่าดูนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องบินนะคะ โอ้ เสียงสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังมีเรือนะคะ เรือทหารที่ออกมาทำพิธีเปิดซ้อมพิธีเปิดกันใดๆนะคะ ตอนคืนหน้า เอ็ม บี เอส เขาก็จะมียิงพลุนะคะ แต่ไอถ่ายไม่เคยทันเลยค่ะ ตอนเขาจุดเนาะ ก็ดูแวบๆนะคะ เพราะว่าเนื้อตัวเนี่ยเปียกปอนไปหมดหลังจากปั่นจักรยานนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาจักรยานนะคะ มาจอดให้เรียบร้อยอย่าลืมล็อกนะคะ พอล็อกเสร็จแล้วเราก็จะไปสแกนตรงที่พื้นจะมี คิว อาร์ code นะคะ ถ้าใครอยากดูวันชาติสิงคโปร์ก็คือวันที่ เก้า สิงหาที่จะถึงนี้เลยค่ะ